สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ หมี่กะทิว่าซา พี่น้องจ๋าหมี่กะทินี่หากินยากเลยพี่น้องบ่ค่อยมีคนเฮ็ดขายเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เคยกินแต่สมัยเป็นเด็กน้อยแต่อยู่บ้านเฮาพุ่นเนาะค่ะก็เพิ่งมาเห็นพ่อค้าเพิ่นเอามาขายพี่น้องซื้อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเองหรอกเนาะจ้ะผักก็มีผักสลัดแก้วแล้วก็ผักกาดเพิ่นให้มากับผักติ้วพี่น้องเพิ่นให้มาบ่ฮู้ว่ากินกับผักอีหยังแน่เนาะเพิ่นให้มาแล้วก็ อ่าถั่วงอกกระดำปีๆพี่น้อง <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องจ๋ามามามากินนำกันแซ่บๆจ้ะยายนางก็โรยบักพริกไปแล้วจักเพิ่นกินกับบักพริกนี่บ่เนาะจ้ะเพราะว่ายายนางมักเผ็ดเนาะจ้ะ พุ่นมันเป็นเส้นเส้นเล็กเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอิ้นหมี่กะทิบ่แม่นเส้นหมี่เนาะจ้ะ พุ่นพี่น้องจ๋าเพิ่นสิออกหวานๆหน่อยๆเนาะจ้ะ ลองซิมเบิ่งละแซ่บๆพี่น้องมาลื้อฟื้นความหลังเนาะค่ะ จำได้ว่าสมัยเป็นเด็กน้อยสิมีแม่ค้าเพิ่นหาบขายในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เราบ่มีแม่ค้า หาบของขายอยากเห็นบรรยากาศแบบนั้นนะดูเลยล่ะพี่น้องจ๋าข้าวปุ้นอย่างหนึ่งเนาะเพิ่นก็หาบขายเนาะก็มีตังให้นั่งจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องมามามากินนำกันพี่น้องจ๋า อื้อหือ น้ำออกหวานๆแซ่บตัวล่ะพี่น้อง เพิ่นเอาเส้นเล็กเฮ็ดเนาะจ้ะ โอ้โห อืม เพิ่นให้ ผักติ๋วมากินกับ แซ่บตัวละพี่น้อง ไปแก่มันก็เอามาพี่น้อง นี่ละเขาเห็ดขายเนาะจ้ะ อืม มันกินไม่ได้หรอกพี่น้องจ้ะมันแก่ บ่คือเขาไปเก็บเองเนาะจ้ะ อืม แซ่บขนาดพี่น้องจ๋า เพราะอยากยก จานสด <laughs> หัวแซ่บจังสิ ซื้อสองถุงก็ดีพี่น้อง พี่น้องจ๋าคลิปนี้กับพ่อแค่นี้เนาะจะแซ่บหลายกินเบิดเกลี้ยงเลยก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ได้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ